สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนเขียนโปรแกรม Arduino ครับ เป็นใช้เป็นบอร์ด Arduino Mega สองห้าหกศูนย์ นะครับ อ่านค่าเซ็นเซอร์อุณหภูมิครับ เซ็นเซอร์ Max สามหนึ่งห้าแปดหก นะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ไว้สำหรับวัดค่าอุณหภูมิจากเทอร์โมคูเปิลนะครับ อ่านค่าอุณหภูมิจากเทอร์โมคูเปิลตัวนี้ใช้งานได้ค่อนข้างหลากหลายกับเทอร์โมคูเปิลนะครับ ใช้สามารถใช้ได้ถึง เจ็ด type ของเทอร์โมคูเปิลนะครับ ก็ได้แก่ type K J N R S T E ครับ วันนี้จะมายกตัวอย่างสักหนึ่ง type เป็น type R นะครับ เจ้า Max สามหนึ่งแปดห้าหก ตัวนี้นะครับอันในไทยไม่ยังไม่น่ามีนะ อันนี้มันสั่งมาจากต่างประเทศนะ สั่งตรงมาจากประเทศเลยครับ อ่า ตัวนี้ดูไดอะแกรม อันนี้เป็นโปรเจกต์ของลูกค้านะครับ ใช้บอร์ด Arduino Mega สองห้าหกศูนย์ นะครับ ในการรับค่าเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้จะค่อนข้างดีเพราะเคยเอาไปสอบเทียบแล้วมีค่าบวกลบ ก็ใช้ได้ครับ ไม่เกิน หนึ่งถึงสอง องศา ค่ามาตรฐานน่าจะบวกลบประมาณ สิบถึงยี่สิบ องศาประมาณนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นโปรเจกต์อ่านค่าอุณหภูมิจากเทอร์โมคูเปิลแปด type นะครับ แล้วก็แสดงผลหน้าจอ แอล ซี ดี นะครับ แล้วก็ส่งข้อมูลผ่านโมดูลแลนไปเก็บยังเซิร์ฟเวอร์นะครับ ส่วนตัว button ของตัวเนี้นะครับ จะเป็นเลือกเลือกโหมดแสดงผลหน้าจอนะครับ ถ้ากด auto ปั๊บ มันก็จะ run อ่า run ไอ้หน้าจอแสดงผลตัวค่าอุณหภูมิครับ จาก หนึ่งถึงแปด ครับ มันจะ run auto ส่วนอันนี้จะเป็นอ่า button manual นะครับ ถ้าเรากดปั๊บมันจะล็อก มันจะล็อก มันจะล็อกแสดงผลแค่อ่าไอเซนเซอร์ตัวเดียวนะครับ อย่างถ้าเรากด button manual ครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะล็อกหัวที่หนึ่งไว้ ก็คือมันจะไม่เปลี่ยนไปหัวอื่นนะครับ ก็จะแสดงผลก็ตรงนี้เอาไว้ส่งสอบเทียบนะครับ ปุ่มนี้ไว้ calibrate นะครับ ให้มันเขาจะ calibrate ทีละหัวเนี่ยเขาต้องใช้ปุ่ม manual ช่วยนะครับ ส่วนโค้ดโปรแกรมตัวนี้ครับจะเขียนใน Arduino ไอ ดี อี อันนี้นะผมเปลี่ยนแค่ธีมไอตัว Arduino ไอ ดี อี นะครับ อย่าอย่างงนะครับ มันจะเป็นสีดำปกติเป็นสีขาว ตัวนี้ก็ include library ตัว max สามหนึ่งแปดห้าหก เข้ามา แล้วก็เราใช้ การ อ่านค่าแล้วก็อ่านข้อมูลผ่าน เอส พี ไอ นะครับ ก็เรียงเลยครับ แมปค่าตามนี้ อันนี้เราอ่านค่า แปด หัวนะครับ แปด เซนเซอร์ ก็ นี่ครับ ต่อตามนี้เลย ต่อ ปั๊บ อันนี้ก็จะแมปขาบนบอร์ด Arduino Mega นะครับ แมปมันจะเซนเซอร์ตัวหนึ่งมันมันจะใช้สี่ขาสัญญาณนะครับ นี่ครับ สี่ขาสัญญาณ เส้นสีน้ำเงินเหลืองเขียวส้มนะครับ ตรงนี้ สี่ขาสัญญาณ เนื้อใช้หมดแปดตัวนะครับ ก็ เรียกว่า คุ้มค่ามากในการใช้การสัญญาณโปรเจกต์นี้ ให้สังเกต จะเปลี่ยนเฉพาะตรงนี้ครับ เป็น A ถึง H ครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็สร้างขึ้นมา โปรแกรมนี้ผมจะใช้อ่านค่าแล้วมอนิเตอร์ใน Serial Monitor ก่อนนะครับ ยังไม่ได้เอาขึ้นหน้าจอให้ให้ให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็มาที่ Void Setup นี่ก็จะเป็น Serial Begin เก้าพันหก แล้วก็สั่งให้เริ่มทำงาน อของเซนเซอร์แต่ละตัวนะครับนี่ครับจะสังเกตว่า A B C ถึง H เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ให้อ่านค่า Thermocouple Type R ครับ แต่ละตัวเซนเซอร์นะครับสังเกต นี่จะเป็นถึง H แล้วก็ตัวเลือกใช้ Thermocouple Type R นะครับ ตัวนี้จะวัดได้ประมาณพันกว่าองศาครับตัว Thermocouple Type R แล้วก็จะมาเช็คอีกมาเช็คแต่ละหัวเซนเซอร์แต่ละตัวว่าที่ต่ออยู่เป็น Thermocouple Type R จริงไหมครับ ก็จะมีการเช็ค ถ้าสมมติเรา fix ตรงนี้ไว้ Type R ปั๊บแล้ว มัน ตรวจสอบตัวเองมันอาจ มันอาจจะเป็น type อื่นก็ได้ครับที่เรามาต่อ นี่ก็ทั้งแปดหัวนะครับ หัวหนึ่งจะมีแค่นี้ครับอย่าอย่าสับสนกันนะครับ มีแค่นี้ เป็นชุดเป็นชุดนะครับสังเกตสังเกตแค่ตัว A ถึง H นะครับมีแค่นี้เน้นเขียนแบบเข้าใจง่ายที่สุดละส่วนใน while loop นะครับ ในช่วงเอในอ่าเขาเรียกว่าอะไร ที่ทำโปรแกรมเนี่ย while loop ให้มันวนอ่านค่า เราก็จะประกาศเป็น float ก็คือต้องการอุณหภูมิแบบละเอียดนิดนึง ก็คือมีจุดทศนิยมนะครับในการแสดงผล อันนี้ก็จะนี่นะครับ A ถึง H เหมือนเดิมนะครับ นี้อ่านค่ามา เราเอาตัวแปรนี้ไปใช้ temp A ไปใช้ temp A ถึง temp H ไปใช้นะครับ เราก็จะสั่งให้มันปริ้นออกมาปั๊บปริ้นออกมา นี่ปริ้นค่า ทุกๆหนึ่งวิอ่าอันนี้ผมอัปโหลดโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้ว อินบอร์ด Arduino Mega สองห้าหกศูนย์ครับ COM port สาม เราเอาโค้ดโปรแกรมเรียบร้อยแล้วเราก็จะอ่านี่เปิดดูนี่อย่างหัวนี้ถ้ามันไม่ได้ต่อ หรือมันจะคล้ายๆว่ามันหาเซ็นเซอร์ไม่เจอ น่าจะลืมลืมต่อไฟเลี้ยงให้เซ็นเซอร์ครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้ครับส่วนตัวเองก็เป็นไทยอาหมด อันนี้ผมไม่ได้ต่อเทอร์โมคัปเปิลนะครับ แต่แต่ถ้าสมมุติว่า มันเป็นค่าสูงสุดออกมาเนี่ยครับมันจะอ่านได้ มันจะอ่านได้หนึ่งเจ็ดหกแปดจุดหนึ่งหนึ่งองศานะครับ เทอร์โมคัปเปิล ไพ อาร์ นะครับ นี่หัวดี น่าจะไม่เจอเซ็นเซอร์นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ใครสงสัยอะไรก็ inbox เข้ามาได้ หรือไม่งั้นก็ add ไลน์มาถามก็ได้นะ เซ็นเซอร์ตัวนี้ดี อุณหภูมิอ่านค่าอุณหภูมิค่อนข้างเป๊ะครับ ส่งสอบเทียบมาแล้ว อย่างของค่ายอื่น ส่งสอบเทียบไปค่าบวกลบอุณหภูมิอยู่ ห้าถึงสิบ องศาเนี่ยครับ แต่ตัวนี้ได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง องศา ค่า ค่า ค่าบวกลบนะครับ ค่าคลาดเคลื่อนนะครับ ก็คือทำใช้งานจริงนะครับ ตัวนี้เป็นโปรเจกต์ลด cost ของทางบริษัทเนี่ยก็ช่วยลดได้เยอะเลย จากเครื่องอ่านอุณหภูมิเดิม ตัวนั้นตกตกตัวละประมาณ เจ็ดแปดหมื่นนะครับ ต่อชุดอ่านแปดหัวเหมือนกัน แต่ตัวนี้อยู่ที่ประมาณหมื่นห้าถึงสองหมื่นนะงบงบนะครับ ก็ใครสงสัยอะไรหรืออยากสอบถามอะไรที่เกี่ยวกับเซ็นเซอร์ตัวนี้แล้วก็หรือไปดัดแปลงใช้งานก็ได้ครับ สอบถามเข้ามาเลยครับวันนี้ก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ